สำหรับวันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้สนทนาธรรมกับผู้ฟังที่สนใจที่หาดใหญ่เนี่ยค่ะ ก็เป็นโอกาสที่จะได้สนทนาจริงๆทุก เรื่องของธรรมะที่ข้องใจ เพราะเหตุว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยนะคะ เพียงอ่านพระไตรปิฎกด้วยตนเอง หรือว่าฟังด้วยตนเองเนี่ยจะรู้ได้เลยแต่ละคนนะคะ คิดเองตามด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งซึ่งไม่ตรงเพราะเหตุว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งควรแก่การที่จะได้สนทนาเพื่อความเข้าใจจริงๆ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือว่าพูดเรื่องธรรมะโดยที่ว่าไม่ว่าใครที่ไหนก็ตาม ถ้ายังไม่รู้ว่าธรรมะคือสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ ไม่มีประโยชน์เลย ที่จะไปอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรากี่เล่ม พระอภิธรรม พระสูตร พระวินัย แต่ไม่รู้ว่าธรรมะคือสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้จะไม่เข้าใจเลยนะคะ ศึกษาไปเท่าไหร่ ธรรมะอยู่ไหน ไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่มีจริงๆ นานแสนนานมาแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ความจริงให้รู้ว่าแม้เดี๋ยวนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ในอดีตและข้างหน้าก็คือสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะศึกษาธรรมะจริงๆ เริ่มจากการที่รู้ว่าธรรมะไม่ได้อยู่ที่หนังสือนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มีสิ่งที่มีแล้วไม่เคยรู้ความจริง แล้วใครจะให้เข้าใจได้ นอกจากพระธรรมที่ได้ทรงแสดงแล้ว เพราะฉะนั้นการฟังมีความเข้าใจเรื่องสิ่งที่มีจริง เพียงเท่านี้ไม่พอนะคะ เพราะเหตุว่าเป็นแค่ความคิด แต่ว่าสิ่งนี้ก็เกิดดับ โดยที่ว่าไม่ว่าจะกล่าวถึงสิ่งใดในพระไตรปิฎกมีเดี๋ยวนี้ เช่นเห็นมีนะคะ ชอบมี โกรธมี ผูกโกรธมี ริษยามี ความกรุณามี ทุกอย่างมี แต่ไม่เคยรู้ว่านะคะ ไม่ใช่เราเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นแต่ละคำเนี่ยต้องตรง ธรรมะเป็นใครไม่ได้ ธรรมะต้องเป็นธรรมะนะคะ เพราะฉะนั้นธรรมะแต่ละหนึ่งเนี่ยมีปัจจัยเกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นใครไปหลงยึดถือว่าเป็นเรานานแสนนานมาแล้วก็ด้วยความไม่รู้ และจะไม่รู้อย่างนี้ไปทุกชาติ ถ้าขณะที่กำลังฟังเนี่ยยังไม่เข้าใจ ว่าธรรมะคือสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็ทุกคำที่ได้ฟังเนี่ยเป็นวาจาสัจจะจริงไหมที่จะกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ควรรู้ยิ่ง เพราะขณะเห็นและจะไปรู้อย่างอื่น และอย่างอื่นก็ยังไม่ปรากฏ แต่ว่ากำลังเห็นอย่างนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้ฟังว่าเห็นเกิดแล้วก็ดับไป แต่ก็ยังมีเห็น ซึ่งเกิดดับสืบต่อ ทำให้สามารถที่จะรู้ความจริงได้ว่าเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ได้ยินเช่นเดียวกัน คิดนึกเช่นเดียวกัน สุขทุกข์ เหตุการณ์ทั้งหมดจะมีไม่ได้ ถ้าไม่มีสภาพธรรมะซึ่งเป็นธาตุรู้นะคะ เกิดขึ้น โดยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย และสภาพที่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ก็มีนะคะ แต่ไม่เคยรู้ว่าแท้ที่จริงก็เป็นแค่ธรรมะนะคะ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะของตน เกิดแล้วจะเป็นเราจะเป็นเขาจะเป็นใครก็ไม่ได้ ทุกอย่างแข็งคือต้องเป็นแข็ง เสียงต้องเป็นเสียง กลิ่นต้องเป็นกลิ่น ทุกอย่างเป็นจริงแต่ละหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะให้ เด็กโรงเรียนได้ยินได้ฟังนะคะ เขาก็สามารถที่จะพิจารณาเช่นเดียวกับผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ได้ ถ้าถามเขาว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเห็นไหม เขาก็ต้องตอบว่ามีนะคะ แล้วก็คำพูดธรรมดาว่าเห็นไม่เกิดจะมีเห็นไหม ทุกคนก็ต้องตรง ตรงไปตรงมาที่สุดฮะก็ไม่มี และเห็นดับแล้ว และเห็นอยู่ที่ไหนก็ถามเขา เขาก็ค่อยๆคิดเหมือนทุกคนไม่ว่าวัยไหน เพราะฉะนั้นอยู่ที่เรื่องที่ว่าผู้ใหญ่เป็นผู้นำเด็กนะคะ ไม่ใช่เกี่ยงให้เด็กไปศึกษา และตัวเองก็ไม่รู้ แล้วก็เด็กจะเอาความรู้มาจากไหน ถ้าไม่ใช่มาจากผู้ใหญ่ที่รู้ ไม่ใช่ว่าไปหาความเด็กจากเด็กๆด้วยกัน แต่ต้องผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ สังเกตดูตามบ้าน ซึ่งผู้ปกครองมารดาบิดาญาติผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ ท่านฟังธรรมะ เด็กฟังนะคะ ไม่จำเป็นต้องบังคับเขาเลย แต่เมื่อมีได้ยิน บ่อยๆ ชินหูนะคะ บางคนก็ถามว่าโผฏฐัพพะคืออะไร เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่ปรากฏทางตานะคะ รูป ปรากฏทางหูเสียง ปรากฏทางจมูกกลิ่น ปรากฏทางลิ้นรส และ โผฏฐัพพะคืออะไร ได้ยินคำใหม่ เมื่อถามเขาก็รู้ได้นะคะ ว่าหมายความถึงสิ่งที่กระทบกาย แต่มันมีหลายอย่าง ไม่เหมือนหูกับเสียง ตากับสิ่งที่ปรากฏทางตา แต่ทางกายเนี่ย แข็งก็มีปรากฏ เย็นก็มีปรากฏ ร้อนก็มีปรากฏ ตึงไหวก็ปรากฏ ตั้งสาม เพราะฉะนั้นรวมเรียกสักหนึ่งว่าโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นเวลากระทบเนี่ย ไม่ใช่พร้อมกันที่ปรากฏนะคะ แยกกันไม่ได้จริง แต่ปรากฏทีละหนึ่ง เช่นขณะที่ร้อนปรากฏเนี่ย แข็งไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็เป็นโผฏฐัพพะ ด้วยเหตุนี้เรามีคำอธิบายที่สามารถที่จะให้เด็กเนี่ยเริ่มเข้าใจสิ่งที่มีจริงในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ต้องไปบีบคั้นให้เขาต้องศึกษามากมาย ให้เขาต้องมา ไม่สนใจแล้วก็มาพยายามบังคับ แต่จากการที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่มีจริงนะคะ ให้เขาได้คิดได้ไตร่ตรอง เขาเริ่มมีเหตุผล เริ่มเป็นคนละเอียด เริ่มรู้จักประโยชน์ที่เขาจะรู้จักสิ่งที่มีอย่างคนนั้นโกรธ นะคะ เขาเคยโกรธไหม และโกรธเป็นใคร และโกรธไม่ได้อยู่ตลอดเวลา โกรธเกิดขึ้นและโกรธก็ดับไป ธรรมะเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้ามีทางที่จะให้คนเข้าใจด้วยการที่ผู้นั้นเป็นผู้เข้าใจ คนอื่นก็สามารถที่จะเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนะคะ ก็คือความไม่รู้ แต่ขณะใดที่ห่วง ขณะนั้นทุกข์ ต้องไม่ลืมค่ะ ธรรมะไม่ใช่ว่ามุ่งมั่นให้คนอื่นได้ยินได้ฟังนะคะ อยากให้เขาเป็นอย่างนี้ อยากให้โลกเป็นอย่างนี้ อยากให้รัฐบาลเป็นอย่างนี้ แต่ว่า ความหวังดีเป็นความหวังดี ขณะที่หวังดีเนี่ยไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ขณะที่ไม่เป็นไปตามที่หวังดีก็ต้องไม่เดือดร้อน เพราะเหตุว่ารู้ว่าธรรมะเป็นธรรมะ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลยทั้งสิ้น ทุกคนที่ฟังเพื่อให้มีความเข้าใจที่มั่นคง ว่าไม่มีเราที่หลงยึดถือว่ามีเรามานานแสนนานนะคะ อีกไม่นานก็ไม่มี นะคะ คนใหม่ มาจากไหน กรรมหนึ่งที่ได้ทำไว้แล้ว ในกรรมทั้งหลายซึ่งเลือกไม่ได้เลย เหมือนเกิดมาเป็นคนนี้ชาตินี้ค่ะ ไม่ได้เลือกมาตอนก่อนจะเกิดเลย แต่ว่ามีปัจจัยที่เกิดแล้วนะคะ และเมื่อเกิดมาแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีอัธยาศัยต่างๆกัน คิดต่างๆกัน พูดต่างๆกัน นั่งนอนยืนเดินยังต่างกันเลย แม้ขณะนี้ก็ดูได้นะคะ มาจากไหนเป็นความละเอียดอย่างยิ่งค่ะของจิตและเจตสิกซึ่งละเอียดอย่างยิ่ง เกิดขึ้นนิยมอย่างไร ก็ค่อยๆคล้อยไปอย่างนั้น อย่างคนอินเดียนะคะ ก็นั่งขัดสมาธิเป็นท่าที่สบายที่สุด คนไทยก็นั่งพับเพียบ เมื่อยจัง <laughs> นะคะ ถ้านั่งนานๆ แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำกัน จนกระทั่งเป็นปกตินะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้ทราบว่าไม่ใช่เรานะคะ คำนี้คือทั้งหมดของธรรมะที่ทรงแสดงไม่ว่าจะโดยนัยยะหลากหลายมากมายสักเท่าไหร่ โดยพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต และพระองค์นี้และพระองค์ต่อไปข้างหน้า ก็กล่าวถึงสิ่งที่มีตามปกตินะคะ แต่ว่าเป็นความเข้าใจขึ้น จะเข้าใจทันทีไม่ได้ เพราะแม้พระโพธิสัตว์นี่ค่ะ ทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่ แล้วใครนะช่างคิดว่า จะเป็นพระโสดาบันชาตินี้ จะเป็นพระอรหันต์ชาตินี้ จะได้ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณชาตินี้ขั้นนั้นขั้นนี้ ก็คือไม่เข้าใจธรรมะ ซึ่งเป็นเรื่องละ เห็นไหมคะ ตรงกันข้ามกับชาวโลก ชาวโลกเมื่อไหร่ที่ต้องการนะคะ ให้รู้ว่าขณะนั้นแหละค่ะ ชาวโลก ไม่ว่าจะต้องการอะไรทั้งสิ้นนะคะ เรื่องใดทั้งสิ้น ขณะนั้นแหละ ชาวโลก แต่ว่าถ้าได้ฟังธรรมะแล้ว เริ่มรู้จักพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า โลกที่เคยเป็นสัตว์บุคคลเรื่องราวต่างๆ ที่ซึ่งเที่ยงดูมีความสำคัญเหลือเกินนะคะ อยากจะแก้ไขอย่างนี้ อยากจะทำอย่างนั้นนะคะ แล้วได้ไหม แค่ทำเห็นสิ ใครทำเห็นได้ ทำได้ยินหน่อย ใครทำได้ แค่นี้ทำไม่ได้ แล้วจะไปทำอะไร ซึ่งเกินวิสัย เพราะเหตุว่าธรรมะทั้งหลายนี่ค่ะ เป็นอนัตตา ลืมไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้ มีความหวังดีกับทุกคนนะคะ เพราะเหตุว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ความหวังดีแท้จริงไม่จำกัด ไม่ใช่ว่าหวังดีกับคนในครอบครัว เมื่อไหร่พี่เราน้องเรานะคะ จะได้เข้าใจธรรมะ เขายังไม่สนใจธรรมะเลย มีพี่น้องสักห้าคน สนใจสักสองคน และอีกสามคนล่ะ เมื่อไหร่เขาจะสนใจธรรมะ นี่คือความห่วงใยนะคะ ถ้าเป็นความหวังดีก็คือว่าธรรมะไม่ใช่สำหรับพี่เราน้องเรา แต่สำหรับทุกคน ใช่ไหม และทุกคนที่สะสมมานะคะ ที่มีปัจจัยที่จะได้ยินได้ฟังเนี่ย ไม่ต้องเรียกร้องเลยค่ะ เขาต้องมีนะคะ ชีวิตที่ผันมาสู่การที่จะได้ฟังธรรมะ เพราะมีเหตุที่ได้กระทำแล้ว ที่จะทำให้สนใจที่จะเข้าใจธรรมะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลก หรือแม้แต่ที่เทวโลก พรหมโลกก็ตามแต่นะคะ แต่ละหนึ่งเป็นแต่ละหนึ่งจริงๆค่ะ เราก็มีความหวังดีที่จะให้แต่ละหนึ่งเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าใจธรรมะด้วย ก็พยายามนะคะ ทำทุกอย่างในชีวิตที่เกิดมาก็แสนสั้นกันทุกคนเนี่ยค่ะ ที่จะรักษาจิตของตัวเองนะคะ แก้ไขตัวเอง ไม่ใช่ว่าเพียรให้คนอื่นเขาดี แล้วเราล่ะ เป็นทุกข์มาก เมื่อไหร่เขาจะเป็นอย่างที่เราต้องการ นั่นก็คือว่าไม่ได้รักษาใจของตัวเองเลย มุ่งคิดแต่ที่จะให้เขาดี แล้วก็มาเป็นทุกข์ที่เขาไม่ดี นี่คือไม่ถูก และก็ไม่ตรง และก็ไม่เข้าใจธรรมะ กล่าวได้เลยค่ะ ใครคิดอย่างนี้ไม่เข้าใจธรรมะ เพราะคิดว่าธรรมะเป็นอัตตา เป็นสิ่งที่ใครจะไปพยายามจัดแจงขวนขวายได้นะคะ แต่จริงๆและจิตแม่ของตัวเอง ทำอะไรได้นะคะ แล้วจะไปทำจิตคนอื่นได้หรือ เพราะฉะนั้นจิตหนึ่งเนี่ยค่ะ เมื่อมีโอกาสได้ฟังธรรมะเข้าใจขึ้น ขณะนั้นนะคะ ธรรมะนั่นแหละรักษาจิตนั้น เพราะฉะนั้นจะเอายาอื่นมาเนี่ยไม่มีทางเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ขอให้ทราบว่าใครจะเป็นคนดีสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าไม่เข้าใจธรรมะ ดีไม่พอ จำได้เลยนะคะ ดีเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ ถ้าเข้าใจอย่างนี้จะเป็นคนดีขึ้นไหม แต่ถ้าคิดว่าเราดีกว่าเขา นะคะ หรือว่าเขาดีกว่าเรา และจะพอได้ยังไง ใช่ไหม ก็ยังคงเป็นความไม่ดีอยู่ เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียด เป็นเรื่องที่ขัดเกลา เพราะเหตุว่า กิเลสเนี่ยค่ะ ประมาณไม่ได้ หลับตานึกเท่าไหร่ก็คิดถึงจักรวาลก็แล้วกันนะคะ ว่ามากอย่างนั้น แล้วจะดับหมดไปได้อย่างไร และถ้าไม่เริ่มวันนี้เดี๋ยวนี้ แล้วเมื่อไหร่จะมีปัจจัยที่จะเริ่ม เพราะว่าอะไรคะ ก็สะสมอกุศลต่อไป มากมายมหาศาล เพิ่มกว่าที่จะละวันนี้ซะด้วยซ้ำ เพราะเหตุว่ามีเพิ่มเข้ามาอีก ด้วยเหตุนี้นะคะ ธรรมะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีค่าที่ประมาณไม่ได้เลย เพราะเหตุว่าเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเป็นเหตุให้เกิดความเห็นถูกต้อง และเป็นประโยชน์จริงๆค่ะ เพราะเริ่มเห็นอกุศล โดยเฉพาะของตนเอง ใครจะแก้ให้เรา ไม่มีทางเลยนะคะ แต่ความเข้าใจธรรมะเห็นว่าไร้สาระไหม ถ้ายังคงไม่รู้แล้วก็เป็นไปตามโลภะโทสะ หรืออะไรก็ตามที่สะสมมาที่จะไม่สนใจ ที่จะรักษาจิตที่จะฟังธรรมะ ซึ่งมีค่านะคะ เพราะเหตุว่า ไม่รู้ว่าจะได้ฟังธรรมะต่อไปอีกนานเท่าไหร่ ใครจะรู้ เพราะฉะนั้นทุกคำที่ได้ฟังนะคะ ประโยชน์มหาศาลจริงๆ ที่จะรู้ว่าเพื่อใคร พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมี นานเท่าไหร่ แต่ละพระชาติ ขันติวาที ดาบทชาตินั้นก็ใครทนได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ทนถึงอย่างนั้นจะสามารถรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ไหม ถ้ายังคงเห็นแก่ตัวหรือว่าเห็นแก่ความสุขของตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงขณะนั้นก็เป็นอกุศลธรรม ไม่ใช่เรา แต่จิตที่มีอกุศลธรรมนั้นก็สะสมไปมากมายมหาศาลเพิ่มไปอีก เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะ โดยความเป็นผู้ละเอียดนะคะ แล้วไม่ลืมว่าเพื่อละ แต่ถ้าเพื่อได้ผิดทันที ชาวโลกอีกแล้ว นะคะ กลับจากการฟังธรรมะมาเป็นชาวโลก เดี๋ยวก็เป็นชาวโลก และเมื่อไหร่ที่จะเข้าใจธรรมะพอที่จะรู้ว่าโลกที่ไม่รู้ความจริง กับ ความจริงที่สามารถเข้าใจโลก ที่เคยเป็นโลกที่เคยไม่รู้มาก่อน ถูกต้องกว่ากันนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์มหาศาล มิฉะนั้นแล้วถอยกลับไปแสนโกฏกลับ เป็นใครอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ทีละหนึ่งขณะจิตที่เกิดดับสืบต่อมาจนถึงวันนี้ แล้วก็ตอบอีกต่อไปอีกนะคะ ทีละหนึ่งขณะจิตต่อไปอีก อีกแสนโกฏกลับหรือเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ว่ายังมีปัจจัยที่จะทำให้เกิด โดยไม่รู้เลยว่าเมื่อวานนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ หายไปไหนหมดล่ะ น่าจะเหลือไว้บ้าง ไม่มีสักขณะเดียว ไม่ว่าจะเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมนะคะ แต่ขณะนี้หายไปหรือเปล่า ไม่รู้ เหมือนเมื่อวานนี้เลยค่ะ ค่อยๆหายไปหมดไปดับไป ทีละหนึ่งขณะ เดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆหมดไปดับไป ทีละหนึ่งขณะ จนถึงพรุ่งนี้ อ้อ เมื่อวานนี้ไม่เหลือแล้ว ก็เดี๋ยวนี้ยังเป็นวันนี้อยู่ ยังไม่ใช่เมื่อวานนี้นะคะ แต่ความจริงเหมือนกันทุกขณะ เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยค่ะ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะ จิระกาละภาวนา เป็นการอบรมที่ยาวนาน เพราะว่าต้องเป็นความเห็นถูกต้องของตนเอง ที่ขณะที่ฟังเนี่ยเริ่มรู้ว่าเข้าใจอะไรขึ้น ตรงที่สุดนะคะ ขั้นฟัง ยังไม่ใช่การประจักษ์แจ้ง อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้และทรงแสดงความละเอียดยิ่งของสิ่งที่มีในขณะนี้ ซึ่งกำลังเกิดดับ แต่เมื่อเป็นความจริงนะคะ วันหนึ่ง ไม่ต้องคิดเลยค่ะ เมื่อไหร่ อยู่มานานเท่าไหร่ละ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งข้างหน้าก็สามารถที่จะรู้ความจริงนี้ได้ แน่นอนนะคะ ด้วยการที่เข้าใจถูกต้องนะคะ ละไม่ใช่ติดข้อง ค่อยๆละเป็นหนทางนะคะ ที่จะทำให้สามารถดับกิเลสได้หมด เพราะเหตุว่ากิเลสมีมาก เพราะฉะนั้นความหวังดีเป็นความหวังดีนะคะ แต่ไม่เดือดร้อนเลย เพราะรู้จักธรรมะว่าธรรมะต้องเป็นไปตามธรรมะ ต่อให้จะหวังดีกัน สิบคน ยี่สิบคน ร้อยคนนะคะ แต่ธาตุทั้งหลายก็ต้องเป็นไปตามธาตุที่สะสมมาอย่างนั้นที่จะเป็นอย่างนั้น ส่วนใดที่ดี ส่วนนั้นก็สะสมสำหรับธาตุนั้นจิตนั้น ส่วนใดที่ไม่ดีก็สะสมไป แต่ละจิตก็เหมือนกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพบกันนะคะ เป็นมิตรที่หวังดีจริงๆค่ะ ไม่หวังร้ายเลย ไม่ว่าในเรื่องใดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าแล้วก็จากกัน เท่านั้นเอง แค่ห้าคำ แล้วก็จากกัน เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย แต่ละภพแต่ละชาติ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่จะได้เป็นคนดีนะคะ ด้วยการเข้าใจพระธรรม แล้วก็สะสมความเห็นถูก เพื่อที่จะขัดเกลาจิต คนฉลาดเห็นโทษ ขัดเกลาเลย ไม่รอ พรุ่งนี้ขัดดีไหมคะ พรุ่งนี้ขัดเกลาดีไหม ช้าไปแล้ว เพิ่มกิเลสอีกตั้งเท่าไหร่ในวันนี้ เพราะฉะนั้น ทุกขณะเนี่ยค่ะ เป็นขณะที่มีค่าจริงๆนะคะ ถ้าได้เข้าใจว่าประโยชน์อยู่ที่แต่ละขณะ ซึ่งมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ มีโอกาสได้ฟังพระธรรม มีโอกาสได้รู้จัก ยาที่จะรักษาโรคของจิต ซึ่งมากยิ่งกว่าที่เขากำลังหวั่นกลัวกัน นั่นคือภายนอกนะคะ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในแท้ๆเนี่ย อะไรจะขัดเกลาได้ นอกจากพระธรรม ที่เกิดจากความเข้าใจนะคะ เพื่อละต้องไม่ลืมคำนี้ค่ะ เพราะว่าต่อไปก็จะเห็นโลภะเนี่ยค่ะ คอยแทรกเข้ามาจนกว่ามรรคจิตจะเกิด สามารถที่จะติดตามไปได้ถึงอย่างนั้น เพราะว่าได้สะสมมามาก แล้วก็ละเอียดขึ้นด้วยนะคะ ต้องเป็นปัญญาความเห็นที่ถูกต้องอย่างมั่นคง ที่จะรู้ว่าผิด ถ้าติดแม้เพียงเล็กน้อย ก็คือขณะนั้น ไม่ใช่ความเข้าใจธรรมะ เพราะว่าเข้าใจธรรมะเมื่อไหร่นะคะ ขณะนั้นไม่ติดข้อง แต่ก็ค่อยๆละความไม่รู้และความติดข้อง ซึ่งเป็นสมุทัยนะคะ ความติดข้อง ทั้งวันตั้งแต่เช้ามาเท่าไหร่แล้ว มองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นยากกว่า ใช่ไหมคะ ที่จะพยายามไปเป็นตัวตนคิดว่า นั่งหน่อยนึง เดินหน่อยนึง นั่งเฉยๆไป แล้วก็จะละกิเลสได้ ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ทรงแสดงพระธรรมละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ โดยประการทั้งปวง ที่จะให้เกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่ รู้จักประโยชน์ในการฟังธรรมะค่ะ ไม่คิดเอง ฟังคำใดนะคะ ไตร่ตรองคำนั้น แต่เท่าที่สังเกตนะคะ ฟังธรรมะด้วยความเป็นเรา ไม่ถูกต้องนะคะ เราฟัง เราสงสัยตรงนี้ เลยกลายเป็นคนคิดธรรมะ แทนที่จะพิจารณาไตร่ตรองธรรมะ ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนั้น ทำไม พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าคนนี้ถ้านั่งต่อไป เขาจะได้ ถึงการเป็นพระโสดาบัน เพราะสามารถที่จะประจักษ์ถึงปัญญาที่ได้สะสมมา แต่เมื่อไม่ถึงเวลาที่จะเกิด ปัญญานั้นก็ถูกปกปิดไว้ ด้วยความเป็นปกติของชีวิต ซึ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่สะสมมา ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละชาติ เขาก็สงสัย ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตรัสบอกให้เขาอยู่ เขาก็จะได้เป็นพระโสดาบัน นี่คิดนะคะ คิดธรรมะไม่ได้เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นฟังธรรมะแล้วคิดธรรมะมีประโยชน์อะไร ทำไมไม่ฟังแล้วเข้าใจว่าปัญญาของเราแค่นี้ ฟังแค่นี้ก็อีกนานไหมนะคะ กว่าจะเข้าใจจนกระทั่งสามารถที่จะ เริ่มรู้และเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังตรง เห็นกำลังรู้ตรงเห็นไม่คิดเรื่องอื่นเลย แต่ไม่ใช่ด้วยความเป็นเรา ยากไหม เพราะฉะนั้นก็มีการส่งเสริมสนับสนุนโลภะให้ทำอย่างนี้จะได้รู้เร็ว ให้ทำอย่างนั้นเป็นทางลัด ทางผิดค่ะ เพราะเหตุว่าไม่ใช่ทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่ทรงประจักษ์ว่ากิเลสมากและเป็นนามธรรม หนทางอื่นไม่มีเลยนะคะ นอกจาก มรรคมีองค์แปด ซึ่งเริ่มด้วยความเห็นถูก ตั้งแต่ขั้นการฟัง ปริยัติ ฟังแล้วอย่าคิดว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นอื่นนะคะ ฟังแล้วยังเปลี่ยนได้ โลภะพาไปได้หมดเลยค่ะ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็พาไป ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีท่านมีมิตรสหายห้าร้อยคนนะคะ นับถือลัทธิอื่น ท่านก็พาไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังพระธรรม มีศรัทธาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดเวลาที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ แต่พอพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปสู่ที่อื่นนะคะ สหายของท่านอนาถบิณฑิกะก็กลับไปหาครูอาจารย์เดิม พอพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาก็กลับมาอีก แต่ว่าได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบัน ใครก็ใครไม่ใช่เราใช่ไหมคะ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งต้องเป็นผู้ที่รู้จักตัวเองค่ะ ขัดเกลาตัวเอง ไม่ใช่ไปจำแบบคนนั้นมา พระเจ้าประทับนั่งทำสมาธิใต้ต้นโพ ก็จะไปนั่งใต้ต้นโพทำสมาธิจะได้รู้ความจริง ไร้สาระ แล้วก็ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะไม่มีเหตุผลอะไรเลยทั้งสิ้น ไม่มีแม้แต่ว่าปัญญารู้อะไร เดี๋ยวนี้กำลังมีสิ่งที่ปรากฏ ปัญญารู้ได้ไหม อวิชชารู้ไม่ได้แน่ อกุศลธรรมทั้งหลายก็รู้ไม่ได้ แม้สติก็ไม่สามารถจะรู้ได้ ต้องเป็นหน้าที่ของปัญญาเจตสิกเท่านั้น แต่ว่าปัญญาเจตสิกจะเกิดตามลำพังไม่ได้เลยค่ะ จะต้องมีสภาพนามธรรมซึ่งเกิดพร้อมกันนะคะ ทั้งฝ่ายดี จะไปเกิดกับฝ่ายไม่ดีไม่ได้ อกุศลเจตสิกจะไปเกิดกับกุศลเจตสิกไม่ได้ กุศลเจตสิกก็จะไปเกิดกับอกุศลเจตสิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นธรรมะฝ่ายดี กว่าที่จะนะคะ เกิดพร้อมกันเป็นกุศลหนึ่งขณะ คิดดูสิคะ อย่างน้อย สิบเก้า โสภณเจตสิก ขาดไม่ได้เลยสักหนึ่ง ไม่ใช่เราเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เอง ทั้งหมดเนี่ย เป็นจิตเจตสิก ซึ่งถูกปิดบังไว้ นานแสนนานนะคะ การฟังพระธรรมค่อยๆเข้าใจขึ้น ค่อยๆเริ่มเผยเปิดสิ่งที่ปกปิดไว้ ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่เรา แต่ว่าละเอียดมากนะคะ เพราะว่าอยู่ในความมืดมานานแสนนาน มืดสนิท เพราะฉะนั้นกว่าพระธรรมที่ได้ฟังแล้วเนี่ยจะเริ่มทำให้สิ่งที่กำลังมืดอยู่ขณะนี้ไม่ปรากฏเลยนะคะ ค่อยๆปรากฏ ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะเหตุว่า ขณะนี้นะคะ ไม่ใช่เราที่เห็น ไม่ใช่เราที่คิด แล้วคิดเป็นยังไง เห็นเป็นยังไง อยู่ในความมืดหรือยัง หรือว่ายังอยู่ต่อไป เพราะเหตุว่าความเข้าใจยังไม่พอ เป็นผู้ตรงที่สุดค่ะ จึงจะได้สาระจากพระธรรม ต้องประกอบด้วยบารมีนะคะ ธรรมะที่จะทำให้จากฝั่งของกิเลสเนี่ย ค่อยๆไปถึงฝั่งที่ดับกิเลสได้ จะขาดบารมีสักอย่างก็ไม่ได้ นี่เป็นเหตุที่ขาดการฟังพระธรรมไม่ได้นะคะ แต่ ไม่ควรคิดเอง ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปคิดอะไรที่ไม่มี ที่ไม่อยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ แล้วก็ไปนั่งใฝ่หาค้นหาแต่ละคำเพิ่มเติมว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นใครคะ เสียเวลาไหม คิดยังไงแล้วคิดได้หรือเปล่า และรู้หรือเปล่าว่าที่คิดนั่นถูกหรือผิด คิดไปทางไหนก็ตันทั้งนั้น เพราะยังไปอีกยาวไกล ที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่มีจริง ที่กำลังได้ฟัง เพราะฉะนั้นแม้แต่การที่จะเริ่มต้นเป็นผู้ฟังนะคะ ก็ต้องเป็นผู้ตรง ที่จะรู้ว่าสาระที่จะได้จากพระธรรมเนี่ย ก็คือ ไม่ได้ฟังคนอื่น และก็ไม่ได้คิดเองด้วย แต่ว่ามีคำที่สามารถที่จะให้เข้าใจ แต่ละคำเนี่ยค่ะ เมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ลึกลงไปทุกครั้ง จนกว่าจะถึงธรรมะที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ โดยสภาพที่ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา และไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของเรา เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนานะคะ ในบุญกุศลที่ได้สะสมมา ที่มีโอกาสได้ฟังธรรมะ ได้พบกันทุกท่านทุกคน แล้วก็ต่างก็เป็นมิตร ที่แท้จริงของทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยค่ะ ก็เห็นโทษของอกุศล แล้วก็รู้ว่ากุศลเท่านั้นที่เป็นสิ่งซึ่งไม่เป็นโทษใดๆเลยทั้งสิ้น และถ้าไม่เริ่มขัดเกลาวันนี้จะรอเมื่อไหร่ เสียดายเวลานะคะ ถ้าจะไม่ใช่แต่ละวันแต่ละขณะ